สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับ saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทเพื่อร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรที่จังหวัดนครปฐมนะคะมาขอความรู้แล้วก็มาติดตามความคืบหน้าในการถวายงานเกี่ยวกับการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในส่วนของงานประณีตศิลป์โดยเฉพาะเลยค่ะข้าพระบาทในวันนี้ดิฉันได้รับเกียรติจากอาจารย์วิจิตร์ ไชยวิชิตซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านช่างศิลปกรรมช่างสิบหมู่ของสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ขออนุญาตขอความรู้นะคะวันนี้เริ่มต้นจากอาจารย์รับราชการมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ก็30กว่าปีแล้วนะคะค่ะ
30 กว่าปีนั่นหมายความว่าน่าจะเคยถวายงานเรื่องการพระราชพิธีพระบรมศพหรือพระศพมาก่อน
ค่ะ
กี่งานแล้วคะ
ก็หลายครั้งแล้วนะคะถ้าเกิดว่า นับตั้งแต่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะคะพระบรมราชินีในรัชกาลที่7นะคะเป็นครั้งแรกแล้วก็ต่อมาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะเป็นครั้งที่2และก็ครั้งที่3ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็เป็น
สมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์
สมเด็จ ค่ะ
ค่ะตั้งแต่ครั้งแรกๆที่อาจารย์เริ่มถวายงานนะคะตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่7ตอนนั้นน่าจะเป็น ข้าราชการ
รุ่นใหม่เลยค่ะค่ะค่ะ
รุ่นใหม่เลยแล้วตอนนั้นเริ่มถวายงานในด้านไหนคะ
เอ่อ
ต้องทำอะไรคะ
ดิฉันก็จะเป็นลักษณะที่เข้ามาปฏิบัติงานในเริ่มแรกๆนะคะดิฉันก็รับราชการที่ งานศิลปะไทยและช่างสิบหมู่นะคะของกรมศิลปากรครั้งแรกๆที่เข้ามานี่ได้ทำการบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถราชยานที่จะใช้ในพระราชพิธีนะคะอันนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ
ในตอนแรกๆที่ดิฉันได้เข้ามาได้อยู่กับอาจารย์มงคลเหมศรีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งท่านได้ดูแลในเรื่องของงานบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถอาจจะเป็นช่างที่ช่วยอาจารย์นะคะในเรื่องของการแกะสลักลวดลายนะคะ
อ๋อ
เราก็ได้เรียนรู้และศึกษาอันนั้นในเรื่องแบบเข้ามารับราชการใหม่ๆก็ยัง
นั่นคือข้าราชการใหม่ๆเรียนรู้องค์ความรู้ใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนะคะ
แต่ว่ามีผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นครูด้วยในการสอน
ด้วย ใช่ค่ะเขาจะดูค่ะ
ถ่ายทอดเอาไว้ ค่ะครั้งแรกนั่นเท่ากับว่าในสมัยรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีแบบนี้ขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยแปลว่า น่าจะมีความเก่าแก่หรือว่าชำรุดไปเยอะทีเดียวเพราะว่าหลังๆมานี้เราอาจจะเห็นการซ่อมแซมบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ๆหลายครั้งแต่ว่าตอนนั้นนี่คือ
ใช่ ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เข้ามา ในโรงราชรถเนี่ย จะไม่อะไรนะเก่ามากราชรถทุกองค์และก็เก่าและเสื่อมสภาพมากดิฉันได้เห็นความชำรุดทรุดโทรมของราชรถทุกองค์นะคะ
ตอนนั้นคือเก่ามาก ค่ะ ค่ะ
และในครั้งนั้นที่กรมศิลปากรหรือว่าที่ตรวจสำรวจนะคะ ดูแล้วพระมหาพิชัยราชรถถ้าจะบูรณะในครั้งนั้นก็คงจะไม่ทันการทางอาจารย์หรือว่าทางผู้บริหารของกรมศิลปากรก็ตัดสินใจที่จะบูรณะ พระเวชยันต์ราชรถนะคะเป็นที่องค์ใช้ในงานพระราชพิธีในครั้งนั้นค่ะ
ค่ะแต่ว่าขานนามว่าพระมหาพิชัยราชรถแต่จริงๆคือพระเวชยันตราชรถ
นามว่าพระมหาพิชัยราชรถค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะครั้งนี้ อาจารย์รู้สึกต่างไปจากครั้งก่อนๆที่ถวายงานพระองค์อื่นๆมายังไงบ้างคะ
ถามว่าหนึ่ง ก็ย่อมต้องมีความแตกต่างเพราะอันนี้เราต้องถวายพระเกียรติยศเป็นการสูงสุดนะคะของเราที่จะน้อมเกล้านะคะกรมศิลปากรก็ต้องศึกษาราชรถทุกองค์นะคะที่ในเรื่องของการบูรณะและ พระราชยานอะไร ที่จะจำเป็นที่จะต้องใช้อันนี้เราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหรือสิ่งใดที่ยังไม่พร้อมทางกรมศิลปากรเองก็ต้องจัดเตรียมให้มีความพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นพระราเชนทยานน้อยที่จะต้องจัดสร้างขึ้นใหม่องค์นี้ด้วยค่ะ ที่จะต้องทำเพิ่มขึ้นนะคะและก็ทุกส่วนนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็ จะ ดำเนินการที่บูรณะและก็ซ่อมแซมที่ให้สวยงามและก็ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุดมีความแข็งแรงและก็พร้อมใช้ในพระราชพิธีค่ะ
ค่ะเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มต้นเห็นภาพรวมแล้วก็ได้รับคำสั่งมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางสำนักช่างสิบหมู่โดยในงานที่อาจารย์ดูแลอยู่ก็คือเรื่องการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศโดยเฉพาะเนี่ยค่ะเริ่มจัดลำดับยังไงคะเวลาทำมาจนกระทั่งถึงตอนนี้แล้ว
ค่ะ ในเรื่องของการบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถนะคะที่เราจะดูหลักๆก็คือพระมหาพิชัยราชรถก่อนนะคะแล้วก็จะมีราชรถน้อยร9784นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราจะต้องดำเนินการนะคะในเรื่องของการซ่อม
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีพระที่นั่งพระราเชนทยานนะคะที่จะใช้เชิญพระบรมอัฐินะคะที่ต้องนำมาบูรณะและรวมทั้งจัดสร้าง
ค่ะ ค่ะ
พระ ราเชนทยานน้อยนะคะและก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีพระราชกระแสที่จะต้องรับสั่งให้ใช้ราชรถปืนใหญ่อันนี้ทางเราก็เรื่องใหม่ที่จะต้องดำเนินการ
อันนี้ก็เรื่องใหม่เหมือนกัน ค่ะ
ด้วยค่ะค่ะ
ค่ะทางฝั่งอาจารย์เนี่ยก็คือเป็นฝั่งที่ออกแบบ
ทางเรานี่ในเรื่องของการเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นใน การใช้ราชรถและพระราชยานนะคะก็จะมีทั้งกลุ่มงานต่างๆที่อยู่ในกลุ่มประณีตศิลป์นะคะที่จะต้องดูแลในงานส่วนนี้
กลุ่มประณีตศิลป์ครอบคลุมอะไรบ้างคะอาจารย์
งานที่ ค่ะ กลุ่มประณีตศิลป์เนี่ยมันก็จะมีหลายงานนะคะที่จะอยู่ ในส่วนนี้นะคะก็จะมีทั้งงานช่างเขียน
ค่ะ ค่ะ
และหลายช่างลายรดน้ำนะคะแล้วก็จะมีงานช่างแกะสลักและช่างไม้ประณีตนะคะแล้วก็จะมีทั้งช่างงานปิดทองประดับกระจกนะคะแล้วก็จะมีช่างโลหะและศิราภรณ์แล้วก็มีการช่างปั้น
ค่ะ
และก็ช่างมุกประดับมุกนะคะ
คืองานประณีตศิลป์คืองานละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้ฝีมือเชิงช่างทักษะสูงมาก
ต้อง ฝีมือที่ปราณีตใช่ค่ะค่ะ
ถึงรวมเป็นกลุ่มแบบนี้แต่ก็
ใช่ค่ะ
มีช่างมีข้าราชการที่รับผิดชอบแต่ละด้านกันไป
ค่ะ
ค่ะหัวใจในการทำงานบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถราชยานพระยานามาต่างๆหัวใจสำคัญคืออะไร
ค่ะ ประเด็นแรกนะคะคือความสวยงามทางด้านงานประณีตศิลป์นี่เป็นหัวใจที่ว่าเรา จะต้องทำให้สมบูรณ์แต่ความสวยงามเท่านั้นยังไม่เพียงพอความแข็งแรงแล้วก็ความอะไรนะที่จะใช้ในพระราชพิธี ให้พร้อม อันนี้เป็นอะไรนะสิ่งที่สำคัญ ไม่แพ้เช่นกันค่ะ
เพราะฉะนั้นสวยสง่างามแล้วก็แข็งแรง
ใช่ค่ะสมพระเกียรติ
พร้อมที่จะเผชิญสภาพอากาศสถานการณ์ต่างๆในการที่จะเชิญออกไปใช้ในการพระราชพิธี
ใช้ ในพระราชพิธีค่ะ
และนี่ต้องคู่กันไป
ต้องดูค่ะต้องควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะถึงวันนี้เนี่ย งานเฉพาะในส่วนที่รับผิดชอบนี่ลุล่วงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ถ้าถามว่าหลักใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้ถ้าดูในภาพรวมทั้งหมดเนี่ย50%นี้อะไรนะคะเกินแล้วนะคะ
เกิน 50% แล้วนะคะเกินครึ่งแล้ว
ค่ะค่ะ คือทุกอย่างนะคะทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งนะพร้อม
ผ้า ที่จะต้องนำมาประดับเครื่องประกอบต่างๆที่จะต้องนำมาประดับบนพระมหาพิชัยราชรถก็ดีหรือว่าราชรถองค์อื่นก็ดีนี่คือ เพียงบูรณะหรือว่าทำใหม่เลยคะ
สำหรับในกรณีนี้พระราชพิธีในครั้งนี้เราจัดสร้างใหม่ทั้งหมดนะคะ
สร้างใหม่ทั้งหมดเลยถวายพระเกียรติยศสูงสุด
ค่ะค่ะ สูงสุด
ขออนุญาตมาดูข้างหลังอาจารย์คะนี่คือของเก่าที่ถอดมาหรือว่าไงคะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ อันนี้ของเก่าคือราชรถน้อยร9784ที่เราบูรณะนะคะคือลวดลายส่วนประกอบของเกรินส่วนประกอบของราชรถฐานเกรินอันนี้เราถอดลวดลายมาเพื่อทำการบูรณะที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม้ส่วนชิ้นใดอะไรนะผุชำรุดหมดสภาพเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไม้ใหม่อย่างเช่นกรณีฐานเกรินอันนี้เราก็เปลี่ยนไม้ใหม่แล้วก็แกะลวดลายใหม่
ทางนี้ล่ะคะอันนี้ก็เหมือนกัน
ในส่วนรายละเอียด ค่ะค่ะเช่นเดียวกันส่วนประกอบนะคะแล้วก็ลวดลายชำรุดอันไหนลวดลายที่เขายังดีอยู่หรือสวยงามไม้แข็งแรงเราอาจจะเสริมอะไรนะคะเฉพาะลวดลายตรงนั้นแล้วก็แกะ
นี่คือถอดออกมา อืม
เพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นลายของโบราณนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่คือโรงที่ทำงานกันทั้งหมด
อันนี้เป็น โรงของกลุ่มงานช่างแกะสลักและช่างไม้ประณีตนะคะ
อันนี้ไม้จันหอม
ไม้จันหอมที่ได้จากป่ากุยบุรีค่ะอันนี้คือสภาพ
ที่มาจากกุยบุรี แต่ว่าในส่วนที่ทำ พระโกศจันทร์ก็อยู่ที่สนามหลวง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็
หรือแยกส่วนกัน
ต้องมาที่นี่ค่ะ
อ๋อ
คือมาไม้อันนี้จะไปจากที่นี่คือแปรรูปแล้วเราก็ต้องมาแปรรูปอีกทีนะคะแล้วก็จัดส่งไปที่สนามหลวงค่ะเพราะ
ค่ะ อ๋อ
ในเรื่องของการแปรรูปเป็นบัวถลาหรือว่าเป็นไม้จะขนาดกี่มิลก็แล้วแต่จะต้องทำการที่ตรงนี้ค่ะ
อยู่ที่นี่ก่อนตรงนู้นคือเป็นส
ที่โรงนี้ก่อนค่ะแล้วถึงจะไป ฉลุลาย
่วน ขั้นตอนท้ายๆแล้วก็ฉลุลายถึงจะไปตรงโน้น
ฉลุลายใช่ถึงจะไปตรงนู้นนะคะ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือความยุ่งยากที่เราต้องทำงาน
ค่ะ
ทางด้านนี้เป็นความละเอียด
ฝั่งนู้นทำอะไรกันคะ
ช่างไม้ค่ะช่างไม้ที่เขา นำ ที่นั่งเกินนะคะของราชรถน้อยร9784มาทำการบูรณะที่นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะประเดี๋ยวถ้าเราอะไรนะคะบูรณะแข็งแรงเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นำไปอะไรนะคะ ประกอบนะคะที่
ที่พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์พระนครอีกทีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาลงสีปิดทองเช่นเดียวกันนะคะคือตอนนี้
ค่ะ
น้องๆก็ทำงานกันหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นราชรถก็ดีหรือ ที่จะต้องอะไรนะคะซ่อมแซมชิ้นงานนะคะ
อันนี้คือเป็น
ส่วนประกอบทั้งหมดเนี่ยนะคะที่นั่งเกินนะคะ
ที่นั่งเพลิน
ท้ายของ ที่นั่งเกินท้ายของราชรถน้อยร9784ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งานที่ทางกลุ่มงานประณีตศิลป์สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรรับผิดชอบโดยหลักๆก็คืออย่างอาจารย์อย่างเงี้ยปรมาจารย์ต้องเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์สูงเพราะว่าเรื่องเหล่านี้ผิดพลาดไม่ได้
ไม่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีข้าราชการรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ใช่ค่ะ
มาเสริมด้วย
ค่ะค่ะ
และเห็นว่ามีอีกส่วนหนึ่งคือต้องใช้จิตอาสาด้วยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะอาจารย์
คือ อยากจะเรียนนะคะว่ากำลัง ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของสำนักช่างสิบหมู่บุคลากรที่จะทำงานทางด้านนี้ คงมีได้ไม่เพียงพอในครั้งนี้ค่ะ
มีทั้งหมดกี่ท่านอาจารย์คะมีทั้งหมดกี่ท่าน
จะถามว่ามีทั้งหมดกี่ท่านนะคะอันนี้งานของเราถ้าเกิดว่าในกลุ่มประณีตศิลป์เนี่ยมันจะ70กว่าท่านแต่ละท่านเนี่ยเขาจะมีงานหลากหลายตามหน้าที่ซึ่งจะแบ่งอะไรนะแยกออกไปถ้ากลุ่มงานช่างปิดทอง10กว่าท่านหรือว่ากลุ่มงานช่างแกะสลัก10กว่าท่านเนี่ยมันทำงานนี้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องใช้จิตอาสาแล้วก็เราก็ได้
ไม่พอแน่ๆ
จิตอาสาที่มีความรู้มากมายและก็มี ความสามารถทางด้านช่างฝีมืออันนี้มาร่วมช่วยงานเรานะคะ ตลอดจนได้ทั้งครูอาจารย์ที่ปรึกษาอะไรมาให้คำแนะนำแล้วก็นำสิ่งที่ดีๆมาอะไรนะร่วม ที่จะอะไรนะคะ
ทุกคนอยากถวายงานค่ะอาจารย์ทุกคนอยากถวายงานใครที่พอจะมีเวลาแล้วก็มีทักษะมีประสบการณ์เนี่ยอยากมาถวายงานทั้งสิ้น
ถวายงาน ค่ะค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้รับเต็มหรือยังคะทุกอัตราหรือยังคะจิตอาสาของแต่ละงาน
แต่ละงานนี้ก็มีเยอะแล้วนะคะตอนนี้แม้กระทั่งช่างแกะสลักตอนนี้ก็มาอะไรนะเพิ่มเติมขึ้นอีก
อย่างนั้นแปลว่าเราคงไม
ค่ะ ค่ะ
่
ไม่ค่ะไม่คงไม่ประกาศเท่าที่มีอะไรนะคะก็
ประกาศรับแล้ว รับเท่าที่มีตอนนี้เท่ากับว่าท่านผู้ชมจะได้ทราบนะคะว่างานเนี่ยขับเคลื่อนมาเกิน
ค่ะค่ะได้ค่ะ
50% แล้วค่ะแล้วมีข้าราชการมีผู้เชี่ยวชาญที่ประสบการณ์สูงคอยดูแลในภาพรวมอยู่แล้วก็มีข้าราชการรุ่นใหม่มาเสริมเหมือนกับย้อนไปตอนที่อาจารย์รับราชการใหม่ๆอาจารย์ก็ไปเรียนรู้จากข้าราชการรุ่นพี่รุ่นครูเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รุ่นครูค่ะอยู่กับครู
นี่คือภูมิปัญญาหรือมรดกของแผ่นดินที่สืบทอดมารุ่นต่อรุ่นแล้วก็มีจิตอาสาหลายส่วนที่ได้เข้ามามีโอกาสในการถวายงานในครั้งนี้ด้วยนะคะอาจารย์ขาสุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ บอกไปยังท่านผู้ชมถึงส่วนที่เรารับผิดชอบ ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รำลึกถึงอะไรอยากให้ท่านผู้ชมได้เชื่อมั่นในการทำงานของอาจารย์และเหล่าข้าราชการและจิตอาสาในการถวายงานครั้งนี้อย่างไรคะ
ค่ะ การถวายงานอย่างนี้คือไม่ว่าจะเป็นตัวข้าราชการหรือผู้ที่มาร่วมงานก็ดีนะคะคือมีความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่าง เต็มเปี่ยมนะคะคือ ด้วยประสบการณ์นะคะของเราที่ได้ทำงานทางด้านนี้ขอให้ ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเนี่ยจะสามารถที่จะดำเนินงานถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระองค์ได้อย่างเต็มที่และก็ให้สมพระเกียรติอย่างที่สุดนะคะ
ค่ะ
หาไม่ได้
ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในห้วงเวลาที่งานลุล่วงไปได้เรื่อยๆจนใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ถ้าอย่างไรจะขออนุญาตมีโอกาสครั้งต่อไปมาติดตามความคืบหน้าอีกนะคะอาจารย์ขาและเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
รู้ ค่ะ ค่ะ เรียนเชิญนะคะขอบพระคุณค่ะค่ะ
พักกันสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูส่วนอื่นๆของสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับ saisawan Khayanying ชุดพิเศษข้าพระบาทนะคะ ยังคงอยู่ที่เรื่องของการบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถราชยานพระยานามาต่างๆ ที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะ มาดูอีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นงานที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับคุณปาริชาติไกรสอนนักวิชาการช่างศิลป์ชำนาญการกลุ่มงานปิดทองประดับกระจกสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะ สวัสดีค่ะพี่จอม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่จอมนะคะพี่จอมนี่คือถวายงานมาตั้งแต่หลังสวรรคตก็เริ่มวางแผนลงมือกันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มกันทำค่ะ เริ่มงานจริงๆก็ ต้นเดือนมกราเลยค่ะ ปี
ตั้งแต่ปีใหม่ที่เริ่มลงมือทำกันมานะคะภายในบริเวณนี้เนี่ยประกอบไปด้วยงานอะไรบ้างคะ
ใช่ ใช่ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ ในที่นี่นะคะจะมีพระที่นั่งราชินทริยานค่ะหลังใหญ่หลังเก่าหลังเดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนของผ้าม่าน ผ้าลายทองแผ่ลวดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านธงงอนราชรถแล้วก็ฉัตรเราก็จะเป็นผ้าลายทองแผ่ลวดทั้งหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแปลว่าพระที่นั่งราเชนทรยานก็มีองค์เก่ามาบูรณะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีองค์ใหม่
ใช่ค่ะ
ที่จัดสร้างขึ้นใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
ในงานพระราชพิธีนี้มีพระที่นั่งราเชนทรยาน2องค์นะคะซึ่งทางเราก็ต้องดูแลหมดบูรณะและสร้างใหม่หมด
ใช่ค่ะ ดูแล ใช่ค่ะ
แล้วผ้าลายทองแผ่ลวดที่พี่จอมอธิบายเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็เป็นผ้าลายทองแผ่ลวดที่จะใช้ประกอบราชรถราชยานหลายๆองค์ด้วย
ใช่ค่ะ
รวมทำที่นี่หมดเลย
ทำที่นี่หมดเลยในส่วนของผ้าลายทองแผ่ลวดนะคะ
อ๋อ ค่ะ
มันมีในส่วนของผ้าม่านของพระมหาพิชัยราชรถแล้วก็ธงงอนฉัตรของพระมหาพิชัยราชรถแล้วก็รวมไปถึง
ใช้ผ้าลายทองแผ่ลวดหมด
ใช่ค่ะและรวมไปถึงราชรถน้อยที่ใช้ในงานค่ะ
ทำไมถึงต้องใช้ผ้าลายทองแผ่ลวดและคำชื่อเรียกเนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไงคะ
เราก็ทำมาแต่โบราณนะคะที่เป็นผ้าลายทองแผ่ลวด
ค่ะ
คำว่าลายทองแผ่ลวดในที่นี้หมายถึงเส้นลวดคำว่าลวดเนี่ยหมายถึงเส้นยาวๆในงานศิลปกรรมอะค่ะ
ค่ะ
เวลาเราทำงานศิลปกรรมน่ะ ปั้นเส้นยาวๆที่ทำให้มันกลึงเป็นเส้นยาวๆเขาเรียกว่าปั้นเส้นลวดหรือถ้าเส้นงานเขียนก็คือเขียนเส้นลวดคือเส้นยาวๆ
อ๋อมันคือศัพท์ศิลปกรรม
ไอตัวนี้ก็ ศัพท์ศิลปกรรม
ไม่ใช่เรานึกว่าถึงว่าลวดเนี่ยเหมือนกับที่เราใช้ในงานช่างอื่นๆทั่วไปไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่เป็นศัพท์ศิลปกรรมด้วยค่ะใช่แล้วก็มาเย็บแผ่ไปตามลวดลายเราเลยถึงเรียกว่าผ้าลายทองแผ่ลวด
เป็นศัพท์ศิลปกรรม อย่างนี้นี่เองทราบแล้วความหมายผ้าลายทองแผ่ลวดแล้วก็จำเป็นที่จะต้องใช้ในพระราชพิธีนี้เยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะเยอะมากค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่อยู่ใกล้พี่จอมที่สุดอันนี้นี่คือสำหรับใช้อะไรคะ
ค่ะค่ะ อันนี้เป็นผ้าม่านของพระมหาพิชัยราชรถ
ผ้าม่านพระมหาพิชัยราชรถ
ใช่ค่ะนี่หนึ่งผืนนะคะทั้งหมดมี4ผืน
ทั้งหมดมี4ผืน
ใช่ค่ะ
4 ด้าน
4ด้าน
เหมือนกับของเดิมไหมคะ ลายเหมือนของเดิมไหมคะ
อันนี้ลายเราเป็นเดิมจะเป็นพุ่มข้าวบินตอนนี้เราจะเป็นลายเทพนม ค่ะเราเพิ่มเหมือนกับ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเพิ่มพระเกียรติท่านนะคะแล้วก็ใช้ไหมที่ใช้เราก็ใช้เป็นไหมโลหะหรือกิมเจง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะหรือเรียกอีกอย่างว่ากิมเจงอาจจะเรียกเป็นกลางๆก็คือไหมโลหะนะคะ
ค่ะ
มันจะมีตัวผสมของโลหะด้วย
ทั้งหมดที่มาทำอยู่ที่นี่เนี่ยมีทั้งข้าราชการและเห็นว่ามีจิตอาสาด้วยเหรอคะ
ใช่ จิตอาสาเรามาเยอะมากทุ่มเทมากอยากขอชื่นชมจิตอาสา
<laughs> ค่ะ
ค่ะ ทุกคนมาเนี่ยใจเกินร้อยเลยค่ะคือแบบ
ก็มาคลุกกันอยู่ตรงนี้ทำงานถวายงานกันอยู่ตรงนี้ทุกวันเลย
ผูกกันอยู่นี้ มาตั้งแต่เรายังแบบเจ้าหน้าที่นะคะไม่มีวันหยุด วันธรรมดาเราจะเช้าตั้งแต่9โมงเช้าเริ่มงานตั้งแต่9โมงเช้ายัน2ทุ่มครึ่งอาสาก็เหมือนกันค่ะมาก่อนเราอีกค่ะ มารอให้เราเปิดตึก
<laughs>
แล้วก็ขาตอนเย็นนะคะ2ทุ่มครึ่งต้องไล่กลับบ้าน
ค่ะ
ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะลุกได้แล้วค่ะบางวันต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ไหวแล้วค่ะเจ้าหน้าที่
นี่ เชิญค่ะ <laughs>
ขอพักนิดนึงอย่างเงี้ย
ใจเกินร้อยจริงๆสำหรับ
ใจมานี่ใจเกินร้อยจิตอาสาที่นี่ใช่
จิตอาสาแต่ละท่าน แล้วตัวพี่จอมเองรับราชการมานานหรือยัง
พี่รับตั้งแต่ปี40น่ะ
ตั้งแต่ปี 40
เกือบ 20 ปีละ
เกือบ20 ปีแล้วแล้วก็ถวายงานในด้านนี้มาโดยตลอดเหรอคะ
ก็ถ้าพระเมรุก็ตั้งแต่สมเด็จพระพี่นาง ค่ะ
ตั้งแต่สมเด็จพระพี่นางจนกระทั่งถึง
ท่านพระองค์ท่าน
พระองค์ท่าน มาขอความรู้และดูกันใกล้ๆเลยนะคะสำหรับขั้นตอนการทำผ้าลายทองแผ่ลวด
ใกล้ๆค่ะ จ้ะ
คือจริงๆผ้าเริ่มจากผืนผ้าด้านล่างก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผ้าตาดทองธรรมดา
ผ้าตาดทอง ค่ะผ้าตาดทองจ้ะ
อย่างนี้ก็คือไม่ได้ต้องทำใหม่แต่ว่าเลือกมาเลือกซื้อมา
เลือกมาเลือกซื้อมา
จากนั้นทำยังไงต่อคะ
เริ่มต้นเนี่ยเราจะไองานทองแผ่นลวดจะมีกระบวนงานที่ร่วมกันหลายด้าน
ค่ะ
ช่างเขียนเขาออกแบบเขียนแบบก่อนใช่ปรับแบบลายทุกอย่าง
เขียนลาย
ช่างแกะสลักก็จะมาตอกฉลุลายที่เป็นอย่างนี้ให้เราอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวอยากจะให้ดูตัวอย่างกระดาษ
ตอกฉลุลงไปในกระดาษ
ใช่ค่ะกระดาษที่ใช้กระดาษน้ำตาลนะคะที่เราปูโต๊ะผืนน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะใช่เราตอกฉลุให้เป็นลวดลายก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วช่างปิดทองอะค่ะก็มาจะเตรียมพื้นในการทาชะเล็กทาสีปิดทองแล้วก็ปิดทอง
กว่าจะมาถึงโต๊ะนี้เนี่ยผ่านมา3ขั้นแล้ว
ใช้เว ลาค่ะยังมีประดับกระจกก่อนด้วยนะคะ
ประดับกระจกก่อนด้วย
ใช่ประดับกระจกเสร็จแล้วเราก็ต้องมาสาบผ้านะคะสาบสีต่างๆที่จะให้งานเด่นขึ้น
ค่ะ
คัดสีขึ้น
ค่ะ
ค่ะพอวางผ้าเรียบร้อยมีการกัดล็อกการขึงยังค่ะทำยังไงไม่ให้ลายมันย่น
ค่ะ อันนี้คือเนาไว้
เนาไว้เพื่อไม่ให้ลายหนี
ให้เต็มผืน
ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะหนีอะค่ะเวลาการดึง ชิ้นงานที่เราต้องทำการหลายคนเนี่ยค่ะ
มันจะเลื่อนย่น
บางทีมันจะเลื่อนแล้วก็ทำให้ลายย่นได้เราก็ต้องมีการวางแผนว่าต้องทำยังไงปักยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหละเอียดมาก
แล้วถึงมาปัก อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เขาเห็นเนี่ยภาษาอังกฤษเอ้ยไม่ภาษาศัพท์ช่างในพจนานุกรมที่ไปอ่านเจอนะเขาเรียกว่าไข่ลาย การ
ใคร
คอควายสระไอไม้มลายคอควายไม้เอก ไข่ลายนี่เป็นศัพท์ในพจนานุกรมศัพท์ช่าง
ลาย อืม
ค่ะแต่เวลาเดี๋ยวนี้เราอะถนัดปักผ้า
อืม
<laughs> ใช่ไหมแต่นี่ศัพท์โบราณ
ศัพท์โบราณเรียกว่าใคร่ลายนะคะ
ไข่ลายค่ะ
มาปิดท้ายกันจุดตรงนี้ ซึ่งก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะว่านี่คือพระที่นั่งราเชนทรยานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 แล้วก็จะเชิญมาใช้ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่
ใช่ค่ะ
9 รัชกาลแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือสำคัญมากๆในการที่เราจะบูรณะ
ใช่ สำคัญค่ะ ใช่
ตอนนี้ที่เห็นโครงนี้คือกำลังทำอะไรคะพี่จอม
เอาตอนนี้กำลังทารักรองพื้นละเราผ่านการขั้นลอกสีมาแล้วตอนนี้เราผ่านงานมาหลายขั้นตอนนะลอกสีแล้วตอนนี้เริ่มทารักตัวนี้ลักษณะเป็นเหมือนรองพื้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะพอรองพื้นได้อิ่มเต็มที่เราถึงจะปิดทอง
ค่ะทารักจนเป็นสีดำก่อน
ค่ะ
และถึงจะปิดทอง
ใช่สีดำใช่เดี๋ยวจะปิดทองก็มีบางส่วนนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวดูตรงนู้นได้เขาก็ชิ้นส่วนที่แยกได้ก็กำลังเริ่มปิดทองอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนจากตรงนี้จนกว่าจะเสร็จนี่อีกนานไหมคะพี่จอม
ก็อยากให้เสร็จก่อนสิงหาชัวร์
ก่อนสิงหา เพราะว่างานละเอียดต้องค่อยๆทำ
ๆใช่ใช่ค่อยๆทำไปค่ะ
คืออย่างลงรักทีหนึ่งเนี่ยจะปิดทองได้ก็ต้องให้แห้งสนิทสักใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้เราไม่นานค่ะเดี๋ยวนี้เราพยายามควบคุมได้2 วัน
ให้2วัน
ประมาณ2 วัน
ก็ทีนี้ก็ค่อยๆไล่ปิดทองไปแต่ละจุด
สอง ค่อยๆไล่ใช่ค่ะคำนวณ
จุดที่ยากที่สุดในการบูรณะคืออะไรคะ
มัน
ขั้นไหนที่ยากที่สุด
ตอนลอกสีเราต้องพยายามต้องทำให้ลายคมชัดมากที่สุดและไม่กินไม่ทำลายเนื้อไม้เก่า
ค่ะ
ตัวนี้เราต้องใช้ความระมัดระวังมากที่สุด
ค่ะ อย่างที่เราได้คุยกันไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะกับท่านผู้เชี่ยวชาญว่างานที่เป็นหัวใจสำคัญต้องควบคู่กันไปทั้งสองส่วนในการบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถราชยานพระยานมาศต่างๆเพราะว่า 1. ความสวยงามประณีต สมพระเกียรติที่สุด 2 ก็คือความแข็งแรงทนทาน
ใช่ค่ะ
ที่บูรณะแล้วนำมาใช้ในการพระราชพิธีได้อย่างสะดวกง่ายดายแล้วก็เอื้อต่อการที่จะเคลื่อนไหว
จะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแข็งแรงมาก
หลังจากนั้นก็คือจะต้องรักษาเพื่ออนุรักษ์เอาไว้ให้คนรุ่นต่อไปด้วยใช่ไหมคะพี่จอม
ใช่ค่ะไม่ใช่แค่ว่าเอาแค่งานนี้จบ
ไม่ใช่สวยแค่งานนี้จบ
เราต้องคิดถึงต่อไปข้างหลังให้เขาคงอยู่ต่อไปแล้วลวดลายในขณะที่เราซ่อมงานแกะงานเขาคือครูที่ดีที่สุด เพราะเราจะได้เห็น ลวดลายเทคนิคการแกะ ฝีแกะอะค่ะแต่ละอัน ขั้นตอนการของกระจกที่เขาใช้แต่ละยุคแต่ละสมัยเราจะได้ศึกษาตรงนี้เลยค่ะถ้าเราไม่แกะเราไม่รู้ เขาคือครู
เหมือนถอดแบบของบูรพาจารย์ที่สร้างเอาไว้
ใช่ ถึงได้เอาหลังนี้มาจำลองเพื่อให้หลังน้อยจำลองไงคะ
ค่ะ
เราจะได้พยายามศึกษาไปคนที่จะเขียนแบบอะค่ะเขาก็จะมาดูตลอด
ค่ะ
ว่ามันจะไปยังไงแกะยังไงแนวทางทีลายเป็นยังไงเขาก็จะศึกษาซึ่งกันและกันเพื่อจะได้พยายามให้ได้เรียนแบบให้ได้มากที่สุด
ค่ะ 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 ค่ะค่ะสุดท้ายค่ะพี่จอม
ค่ะ
อยากจะฝากไปถึงประชาชนคนไทยที่ทุกคนส่งกำลังใจมาช่วยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรด้วยนะคะ อยากจะขอบคุณกำลังใจ และอยากจะฝากถึงทุกๆท่านอย่างไรว่าสิ่งที่เราทำณวันนี้เนี่ย เป็นไปตามกำหนดเวลาเป็นไปตามองค์ความรู้และภูมิปัญญาโบราณให้ทุกคนรอคอยติดตามยังไงบ้างคะสำหรับงานของเรา
ค่ะ เราพยายามช่างสิบหมู่และก็จิตอาสาทุกท่านนะคะตั้งใจทำงานนี้สุดกำลังค่ะแล้วคิดว่าน่าจะ แล้วเสร็จตามกำหนดไม่ใช่ว่าน่าจะต้องแล้วเสร็จตามกำหนดค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ และทำงานทุ่มเทกันสุดชีวิตเลยนะคะที่เห็น
ใช่ค่ะทุ่มเทสุดชีวิตค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะคะพี่จอมที่ให้เวลาแล้วก็อธิบายเป็นการให้ความรู้ไปยังประชาชนที่ชมรายการของเราอยู่นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะพี่จอมขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
และนี่ก็คือคุณปาริชาติไกรสอนนักวิชาการช่างศิลป์ชำนาญการกลุ่มงานปิดทองประดับกระจกสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรค่ะวันนี้เราได้เห็นความคืบหน้าแล้วก็เป็นความรู้ความเข้าใจอีกหลายๆส่วนกว่าจะไปถึงการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชยังมีอีกหลายเรื่องราวที่เราจะนำเสนอกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ